สวัสดีแฟนๆ ยันมาร์ครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งปัญหา 72 แรงยกหางบ่ขึ้นนะครับ หางบ่มีกำลังครับ นี่ครับ บ่มีกำลังจั่งใด เดี๋ยวสิลองทดสอบครับ ประมาณนี้ครับ ขึ้นครับ แต่ว่าช้าครับ นี่ประมาณนี้ มันเป็นจั่งใดครับ ช้ามันบ่ได้ช้าแต่หางครับ ช้าทั้งหน้า ช้าทั้งหลัง เดี๋ยวนะ หน้าก็ช้าครับ หลังก็ช้า แต่หลายคนอาจจะบอกว่าปั๊มพังครับ โดยช่างบางหม่องนะครับ บางจุด พอช่างมันบ่ได้ไล่นะครับ ปั๊ม ตามความจริงปั๊มเฮาบ่ได้พังนะครับ แค่แรงดันมันบ่ไปจุดที่มันต้องไปแค่นั้นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จคลิปสั้นๆ ครับ เพราะว่าถ้าช่างบอกว่าปั๊มพัง แน่นอนครับ ช่างถอด ช่างเปลี่ยน มันก็พังครับ แต่ถ้าสมมุติ นี่ครับ มีตัวนี้ใน 72 แรง นี่ครับ อยู่ข้างคอนโทรลใบมีดนะครับ มันจะเป็นวาล์วควบคุมแรงดันครับ สิบ่คือ 45 แรง 45 แรงนี่สิบ่มีตัวนี้ครับ ถ้าตัวหนึ่งแฮง ตัวหนึ่งสิบ่มีแฮง ตัวนี้ 45 แรง แต่นี่ถ้าบ่แฮงทั้งระบบ สิเป็นตัวนี้แหละครับ นี่